ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้นำสรรพสัตว์ข้ามพ้นอาสวะ เข้าสู่แดนเกษมคือพระนิพพานอันเป็นแดนบรมสุขด้วยเสียงกล้าว ขอกราบแทบเท้าพระเถรานุเถระ ขอกราบคารวะเพื่อนสหธรรมิก และก็ขอเจริญพรนะญาติโยมที่สนใจศึกษาเรื่องสมุนไพร อันเป็นความลับที่หลวงตานั้นไปพบโดยบังเอิญ ก็มาเปิดเผยกัน วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง เขา เอาสมุนไพรเนี่ยที่เป็นตำรับยาเนี่ย เอามาปรุงรวมกันเนี่ยเขาทำได้กี่วิธี นั่นก็เพื่อที่จะได้ดูว่าท่านถนัดวิธีไหน แต่สำหรับวิธีที่หลวงตาใช้ หลวงตาจะใช้วิธีที่ ดูเหมือนจะง่ายที่สุด นั่นก็คือว่าเมื่อได้สมุนไพร ตามที่เราต้องการที่จะมาปรุงเพื่อดูแลสุขภาพของ ท่านใดท่านหนึ่งที่ท่าน ต้องการให้หลวงตาช่วยดูให้เนี่ย นั้นก็ เป็นวิธีที่หลวงตาเอามานะอย่างนู้นนี้อย่างนี้หน่อยซึ่งก็คือจะมีปริมาณ หรือมีปริมาตร ที่ตายตัว นะว่าจะต้อง ไอ้ตัวเนี้ยจะต้องใช้กี่ส่วนตัวนู้นจะต้องใช้กี่ส่วน เอามารวมกัน นั่น ส่วนวิธีที่ใช้กันเป็นประจำก็คือ วิธีที่ได้สมุนไพรมาแล้วก็ เอามาต้ม ก็ส่วนมากก็คือจะต้องหลายตัว นั้นวิธีต้มนั้นก็จะสังเกตเห็นว่าเมื่อได้มาตามที่เป็นตำรับยาแล้วเนี่ย เราก็จะไปใช้หม้อต้ม ส่วนมากก็จะบอกว่าให้ต้มจาก ปริมาตร3ส่วน แล้วต้มจนให้เหลือ1ส่วน นานๆก็จะมีว่าตำรับยาเนี่ยสำหรับดูแล โรคภัยไข้เจ็บ อันนี้เนี่ยใช้วิธีคือ ต้มเป็น ระยะเวลาเป็น ช่วงเวลาเช่นอาจจะต้ม30นาทีต้ม15นาที เป็นต้น อันนั้นวิธีหนึ่ง กับวิธีหนึ่งที่เขาใช้กันเป็นประจำที่เป็นถือว่าเป็นมืออาชีพ ทางด้านการ ปรุงสมุนไพรก็คือการเอาไปดอง ส่วนมากก็คือสมุนไพรที่เอาไปดองนั้นมักจะเป็นสมุนไพรทางด้านอายุวัฒนะ นั่นอย่าง ทั่วๆไปก็ไม่ค่อยเห็น นั่นเช่นจะมาดูเรื่อง มะเร็งก็ไม่ใช้ดอง เขาก็จะใช้เป็นต้ม เป็นหลัก นั่น อีกวิธีหนึ่งก็คือเอามาปั้นเป็นลูกกลอน โดยการใช้ น้ำผึ้งเนี่ย เป็นตัวประสาน คำว่าปั้นเป็นลูกกลอนนั้นก็คือว่าปั้นให้มันกลมๆนะ ภาษาของ สมุนไพรนั้นท่านเรียกการปั้นให้เป็นกลมๆนั้นว่าลูกกลอน อย่าถามนะว่ามันแปลว่าอะไรมันก็แปลว่าลูกกลอนนั่นแหละให้รู้ว่ามันเป็นวิธีการ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะที่เป็นเม็ดกลมๆคล้ายๆลูกหิน คล้ายๆลูกแก้วคล้ายๆ อะไรทำนองนั้น ก็จะได้เป็นเม็ดกลมๆแล้วก็จะ เมื่อรับประทานก็ง่ายหน่อยเช่น รับประทานครั้งละ3เม็ด5เม็ดแล้วก็กลับน้ำ อันนี้ง่าย ที่ใช้น้ำผึ้งนั้น ตัวน้ำผึ้งเองนั้นจะทำหน้าที่2อย่าง อย่างหนึ่งก็คือถือว่าเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเป็นตัวยา อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นวิธีที่จะทำให้สมุนไพรเนี่ย รวมตัวกันได้ แต่นี้ก็จะพบว่าส่วนมากก็มักจะเป็นการซื้อขายกัน ส่วนเราเองจะปั้นเป็นลูกกลอนเนี่ยดูจะยุ่งยาก ก็จะไม่ค่อยพบเท่าไหร่ นั่นที่ ชาวบ้านหรือผู้ป่วยเนี่ย จะปั้นเป็นลูกกลอนเพราะกว่าจะ ใช้งานได้ก็ต้องทำให้ลูกกลอนนั้น แห้งพอสมควร นั่นก็เป็นลักษณะของการที่จะปรุงให้เป็นสมุนไพรเพื่อใช้สอย อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอามาละลายน้ำ เช่น ยาหอมชนิดต่างๆนั้นท่านก็ปรุงมาเรียบร้อยแล้วเราซื้อมาปุ๊บเราก็เอามา ละลายน้ำอุ่น แล้วก็ดื่ม นั่นก็จะเห็นอยู่ทั่วไป ก็คือแต่ว่าเราต้องซื้อมาเป็นสำเร็จก็คือจะต้องเสียค่าการตลาด บางชนิดเนี่ย นะบางยี่ห้อนั้นก็จับไม่ได้เลยแพง กระปุกขนาดประมาณสัก250กรัมก็ต้องมี100ขึ้น จริงๆแล้วเนี่ย ต้นทุนอาจจะสัก10 บาท นั่นก็เป็นมีค่าการตลาดค่า บวกกำไรบวกอะไรเข้าไปแล้ว ก็จะกลายเป็น100 ถึง 200ขึ้น ส่วนในวิธีหนึ่งนั้นที่หลวงตามาใช้ก็คือ เอามาทำเป็น น้ำสมุนไพร เอามาทำเป็นน้ำสมุนไพร วิธีนี้ก็ เป็นวิธีที่หลวงตาคิดว่ามันน่าจะใช้ง่าย โดยเรามาใช้กับเด็กเล็กๆนั้นประมาณสัก6 ขวบ ซึ่งแน่นอนละเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจเพราะว่าเด็ก อายุราวๆนั้นเนี่ยรับประทาน ยาค่อนข้างยาก แล้วก็ไม่ใช่อยู่ๆไม่ให้เข้าไปรักษาด้วย แพทย์ เราเรียกว่าแพทย์แผนปัจจุบัน แต่หลวงตาจะเรียกว่า แพทย์ฝรั่ง เพราะสมุนไพรเนี่ยไม่ใช่แผนโบราณนะ แต่เป็นแพทย์ นะเขามักจะเรียกว่าทางเลือก ก็ น่าสงสารผู้ที่อุตส่าห์ค้นคว้าและทำการวิจัยแล้วก็มาบันทึกซึ่งถือว่าเป็นแผนปัจจุบันเหมือนกัน เพราะสามารถรักษาโรคได้ แต่มันมีประวัติ มันมีรากเหง้า มาตั้งแต่โบราณ ก็เลยกลายเป็นว่าแพทย์แผนโบราณแล้วก็ ยกให้เป็นแพทย์แผนทางเลือกแล้วก็หนักๆเข้าก็คือ สมุนไพรนั้นไม่สามารถที่จะใช้แก้ปัญหา ได้จริง มีการถกเถียงกับคุณหมอสมัยใหม่ ที่ใช้ยาฝรั่งเนี่ย นะพอเราอ้าปากจะพูดว่าเนี่ยเรา ใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยสมุนไพร ท่านก็จะโบกมือแล้วเบรกเราเลยว่าโอ้อย่ามาพูดเลย นั่น อย่าไปใช้เชียวนานั่นเตือนเราเลย ก็เข้าใจนะว่าท่านศึกษามาด้านนี้แล้ว ถูก ฝังหัว นะกับครูบาอาจารย์ของท่านว่าสมุนไพรเนี่ยใช้ไม่ได้จริง หรือบางทีก็ให้เป็นผู้ร้าย อย่างน่าเสียดาย ส่วนวิธีที่หลวงตาใช้นั้นมันค่อนข้างจะต้องเป็น มีภาพการปรุงประกอบ ซึ่งอาจจะเป็นคลิปประกอบไปในคลิปเนี่ย ว่าหลวงตาปรุงอย่างไร ปรุงเสร็จก็คือ เหมือนกับเป็นสมุนไพรที่เป็นตำรับยาที่มาใช้เป็นยาหอมเนี่ย นั้นเราก็ เอาละลายน้ำก็ดื่มได้เลย นั่นส่วนของหลวงตาเนี่ยที่เอามาลองใช้ นั้นโดยที่หลวงตานั้นก็ มี สุขภาพทางด้านไตวาย คือไตมันเสื่อมแล้วมี มีประสิทธิภาพในการกรองของเสียออกจากร่างกายเนี่ยอยู่เพียง 24% นั่นหมายความว่า ถ้าต่ำกว่านี้อีกสัก 10% ก็เหลือสัก 14% ก็ต้อง ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ฟอกไตละ นะก็วันนี้ยาวนิดหนึ่งนะ ขอเจริญพร